ดีครับพี่น้องครับผม
ไม่ใช่ตรงจ้ะ
มาแล้วมาเพิ่นสิกินข้าวแล้วบัด
โอ้ยก็ได้ทุกอย่างก็อีเลียนแบบเพิ่นนั่นแหละอันใส่แหวนใส่สวยใส่อันแต่บ่เคยใส่จักสัตว์
ป๊าด
มันต้องมันต้องมีตัวเอา
บ่เคยมีจักสัตว์
เอ
เออ
๊
เอามันก็เดินตามผู้สำเร็จเนาะ
เดินตามห้อยกันไปซั่นตั่วเนาะ
เออ
เห็นบ่
เสียเพิ่นก็ใส่อันนี้เพิ่นก็ใส่อันนี้คือเพิ่นเด้
แม
เดี๋ยว่เตรียมเสิร์ฟน้ำให้ด้วยดูกลับมาแล้ว
เฮ็ดไปด้วยแนวใดมันสิคือเพิ่น
ไปเฮาหนีซั้น
บ่เพิ่นเข้าพุ่นเพิ่นเข้าพุ่น
อือๆๆๆ อันนั้นอันผู้กลับมาแต่ว่าผู้กินกลับอันนี้ผู้กินกลับครับ
ผู้กินกลับมาแล้วล่ะ
สวัสดีผู้กินกลับครับ
สวัสดีครับ เอาไปต่อคลิปพี่การใช้นะครับพี่น้องอันนี้ไปทายอยู่โดมมาจนว่าฮอดสิบเอ็ดนาทีแล้ว
ครับผม ป๊าด
ครับ
ป๊าดเพชรทรงผมพร้อมน่ะ
พูดแล้วเนาะเดี๋ยวแต่ว่าให้ได้ปก
<laughs> มาเก็ตผม
พ่อ
เดี๋ยวว่าให้ได้ปกนี่ด้วย
พ่อหนูก็มึงถามแม่พี่ว่าพนมไปใส่จักไปใส่บูขึ้นมา
เออ
อืม
ผมไปทำงานด้วยถ่ายคลิปให้พี่
อืม
มามามานับกันบ่นี่
น้องเบิ่ง เอาโอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องตอนนี้ครับ
ไปไป
คิดแคปชั่นให้นะ
สวัสดีพี่ใหม่ครับ
รอคูณสอง
ไอเห็นมือเช้าอยู่เห็นยางนำกันหลายคนผู้กำกับเห็นแต่ใน YouTube วันนี้เห็นตัวจริงแล้ว
เอา ก็สิไปตายสายสั่นบัดนี้
โอ้ยเสียงหัว
ไป ก็ไปตายสายสั่น
แต่ว่าข้อยก็ติดใจเสียงหัวเราบ่เซาจักเทื่อเป็นเอกลักษณ์อี
กูเริ่มสิเบื่อบักยาวแล้วล่ะ
โอ้ยบ่ได้เลยซ่องข่อยบ่เมียเบียร์บ่เป็นเลย
เจวิเขาว่าสิสั่งเสื้อจักสามร้อยตัว
สั่งสีใดพอจะสั่งสีใด
ได้จ้า
วันวันวันเกิดวันเกิดไหม
สั่งสีขาวเน่สีขาวสีหยังเน่
ท่านบอกวันที่ยี่
บี
สิบท่านบอกวันที่ยี่สิบ
บี
อิหยัง
เสื้อบ่ทันดอกเนาะ
อิหยังจ้ะ
เสื้อ
มื้อนี้วันที่เท่าใดโอ้ยทัน
อันนี้ของอัน
ทันบ่
บอสโจมีข่าวด่วนอะไรจะมาแจ้ง เออเอารูปเป็นนี่เห็นหน้าปกก็ได้รูปเป็น
เอาลงคลิปลงคลิปตั้งหัวข้อคลิปว่าไง
เอามันเป็นภาพลายตั้ง
ตั้งหัวข้อคลิปว่าไง
บอสโจมีข่าวด่วนอะไรจะมาเล่าให้ฟัง
บ่ก็อยากรู้จักเจ้าเจ้าตั้งเองบ่เจ้าตั้งเองบ่
ตั้งเองครับ
เด้เอาคือจังเมื่อกี้เจ้าตั้งว่าไง
ยังไม่ยังไม่เอาลงอีกครับ
เอาระวังระวังตั้งชื่อคลิปกับเพจหน้าปกอะไรยากกว่ากัน
จะร้องเพลงหยังมื้อนี้เดือนปีนี้
พี่นี่บอก
ตั้งชื่อ
สาวใหญ่
ยังเกาะ
หน้าปกไป
คิดว่าเด้
เพลงหยังเกาะ
เจ้โอ้
สาวใหญ่
อิหยังก็
สาวใหญ่
ฟังจั่งใดก็บ่ชัด
อืม
พอแล้วถามว่า
ออกเสียงให้ชัด
พ่อการชัยถามว่าฤดูกาลนี้จะร้องเพลงอะไรก็เลยว่าสาวใหญ่
ออกเสียงให้มันชัด
สาวส่ำใหญ่
เพลงที่สู้นั่นสิ
เออฮึ
มันบ่ผู้ใดฟังก็บ่ชัด
ชัดชัดบ่ หวี
บีแต่ว่าฟังไกลๆนี่บ่ได้ยินแล้วนะบ่ได้ยินว่าบีจักเที่ยนี่
อืม เท้าฮีโอ้เท้าหวีไง
จังไง
โอ้เพลงเนาะ
ไปถ่ายแน่นี่อีกหกนาทีนี่
บอบอจะทายของขี้ลายจะต้องทายของงามก็ใช่
โอ้ ผู้จัดการมาเดียวมา
อุ้ย
กว่าสิออกมาได้แต่ในหูแม่น
หลังหกโมงแลงเขาหู้ติ
คนตื่นแต่เช้าคุณนะ
บ่
หลังหกโมงแลงเขาหู้ไหม
แม่น
แมวมินปัง
ไหม
แต่เว็นตกดินแล้วก็แม่นเข้ารูโลด
เออ
มึ
อืมบ่เห็นเลย
ฮะ
บ่เห็นต้นเลย
อิ่มแล้ว
ช่วงนี้พักผ่อน
ซิม
แซ่บกินอิ่มแล้ว
เออกินข้าวกันหยัง
อิหยัง
ซีอิ๊ว
ไปคอคุณเด้
อร่อย
จะไปกินข้าวร้านใด
เส้นใสปิ้งเลย
แต่ว่าเย่บ่ทันได้ใส่อัน
ไปกินก๋วยจั๊บ
พริกกับกะเพรา
ก๋วยจั๊บแซ่บแซ่บ
ก๋วยจั๊บมันสิอิ่มคนสิอิ่มคือเขาบ่เนาะ
ไปจับร้านใด
มันต้องเส้นใส่จริงๆแม่กินแล้วต้องแซ่บ
ข้างเซเว่นเด้น่ะเซเว่น
อ๋อร้านไปจับนั่นบอก
อร่อยเด้แต่ก่อนเขาขายอยู่นี่แหม เขาย้ายไปขายพู้น
สิกินข้าวสิ
อ้าวเหรอ กินข้าวตัวได้กินข้าวแต่มื้อเช้าพู้นแหม
ข้าวก็มี
หนูกินไก่เกียงที่อยู่ในไอเกียงแล้วผัดกะเพรากินเลยไปกินข้าวเกือบเป็นลมตั้งหาก
อืม บ่
หน้ามืดเลยแม่
แต่อยู่ข้อยบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานข้อยก็เลยสิกินเทื่อเดียว
เส้นคุณมันบ่แซ่บเมื่อวานนี่ให้
เขาให้เขาให้ ร้านสอง
กินเทื่อเดียวนี่คือประหยัดแม่นบ่
แม่น
ได้ได้ซื้อไป
กินกินเที่ยง กินเที่ยงเทื่อหนึ่งแต่มันก็บ่ายแล้วมั้งเออบ่ายแล้ว
อืม
ผ่าเลย
บายแล้วสองทุ่ม
บัดนี้สิไปหิวอีกเทื่อหนึ่งเที่ยงคืนเออกินที่สองค่ะ
พอจะสิไปอีกดีฮ่องกงน่ะ
บ่ายกับเที่ยงคืน
บ่หามกูกะโตนในฮ่องกงก็ได้
มื้อ มื้อนั่นไหมมื้อเฮากินเลี้ยงไหม พ่อแย่เราใส่เสียชมพูอันแล้วฟอนเกี่ยวอยู่หน้า
จ้ะ
อืม
หันไหม
อุ้ย
พ่อแย่นั่นแหม มื้อเฮากินโต๊ะจีนเลี้ยงกินเลี้ยง
โอ้
จ้ะ
จั่งซี้เห็นบ่
เออเออนั่นล่ะ
อ๋อตี
มันเป็นผู้นี่บอสะเด้
เพิ่นเต้นบ่ เต้นอยู่เมื่อคืน
ผู้ติดเต้นนั่นบอก
เออจั่งซี้แหม กลัวสิตีนตำเอาอยู่
มันเป็นผู้นี่บอพอกันใส่ แม่นผู้นี่อยู่บ่
ฮะคล้ายๆอยู่
คือกัน
แม่น เมื่อมันก็ได้เฮ็ดเลียนแบบคน
โอ้ตะวันน้องเรา
เทิงไล่สดเทิงไล่สดอยู่สิล่ะ
ได้เฮ็ดดีดีเลย เฮ็ด
เครื่องไล่สดเออ
เออ
มี มีหัว
เฮ็ดเลียนแบบ
เรา
จนเมีย
คนได้ดีดีเลย
ใส่เสื้อสีชมพูได้เนาะมื้อนั้นเนาะพ่อใหญ่
เอ อ
เออ
น่ะเนาะ
ส่งค่าสั่นแจ้งเรามาแต่ไส
หัวมีหัว
เออ
จนเมีย
ข่อยนึกว่าที่แรกข่อยนึกว่าพ่อใหญ่ขี่จักรยานลอยใหญ่ๆที่เสร็จเด้อ
พอนเพิ่นพอนว่าเป็นเพิ่นอาจจะ
เออ
หน้าสองหลังสามบ่
เออ
ไปหาพอ
เมาไปเลย เมาไปเลยกับบ่ทีมไล่สดเด้
จะเสื้อว่ามันเดินขอยางหา
เออ
คนกับเบิ้ง
เราอยู่สี่รอบ
เป็นหยัง
คนเบิ่งเกือบเป็นพันแล้ว
ไม่ห่าง
คน
เอา
เมาเอา
เบิ้งห้าร้อยอยู่สิล่ะ
กว่าจะเงินเนาะ
คนเบิ่งกับเมาเนาะ คนเบิ่งกับเมาน้ำเล่าแหมแต่เราก็เฮ็ดดีได้ล่ะเราเราเฮ็ดดีดี
ไล่สดแม่
เราไล่สดมื้อน่ะเราเฮ็ดดีดีเด้
ไล่พ่อ ไล่สดนะแอดมินไล่สดเขาบังสองสามร้อยนะแล้วเมายกใส่ยกว่า ปีนกล่องมาสั่นคนเบิ่งสี่ร้อยห้าร้อย ว่าขอยละเมื่อยนั่น
เขาเขาก็มาเขาก็ลุ้น
อ้อม
กำนันมาได้ใส่กำนัน
น้ำเนาะ
บ่แม่น
มันสิล่มบ่
มักกะทายก
ผมมากระทายก
มักกะทายกไปไสน้อครับ
อุ้งอิงกับว้าวสันดาวอุ้งอิง
มันมันก็ได้
ใหญ่หลาย
มักกะทายกไปแล้วครับ
ก็ไปท่วงมันเนาะ
ก็คือมักกะทายกว่าซั่นไปแม่ไม่ออกคำ ไม่ออกคำ ออกคำมักกะทายก
เอ้ยเดี๋ยวมาสิ
โอ๊ยไม่ใช่การใส่
ก็ว่าตัวทีมเนาะไม่ว่าคำมัน
ไม่ออกคำมักกะทายก
เอาพ่อมันจะว่าเจ้ากลับเจ้าคือสิเห็นเราติด
กูเบิ่งในไลฟ์สดติ
กลับไส
มันบ่ได้กลับแล้วนางเงิน
บ่แต่ว่าไง
บ่ได้กลับอุ๋งอิ๋งแล้วยัง
เอาติ
แล้วก็ยังเต้นอยู่กับหมู่ใหญ่อยู่ข้างๆ
อุ๋งอิ๋งเมือพู้นข้อยจั่งเมือ
เอาติ
เด้
เออ
ผู้ใดว่าเรากลับเราก็
เอาติ
ผู้ใดว่ากลับ
เต้นอยู่ข้างๆอยู่หม่องโต๊ะจับ
เรื่องสนามซ้อม
เออ
แล้วแล้ว
สลากกันเด้
แม่น
แม่น
เออเอาจำได้อยู่ติคือจังว่าแมน
เออมันอยู่ แม่นจำได้
ก็ยังลุ้นว่า
<laughs> สิอยู่รอ
กอไก่
มาแล้ว
ได้ท่องว่ากอไก่มีไม่มีไม้หันอากาศผู้ใดน่ะว่ากานต์ชัยกานต์ชัยเป็นไอ้แก้มหั้นเดะข้อยก็อยู่อยู่
กอไก่ที่
ก็บอกว่า
เออ
แก้ม
หมอลำ
ยังก่อนนะ
หมอลำ
หมอลำกอไก่
กอไก่เข้ามา
การใช่การใช่แก้ม
เออ แก้มห่าแดกดาก
เขาบอกว่าเป็นอวัยอวัยวะบนใบหน้าการชัยมันอยู่บนไหนวะ
เออ
ทำไมจะว่าคนนี้ล่ะ
ว่าวันนั้นที่อะไรเพิ่นบอกว่าอย่าเพิ่นประกาศบอกว่า
บอที่แรกเขาว่าหมอลำกอไก่ก่อน
เออเอา
อ่า
เออ
ทั้งนี้กับห้องการใช้ตัวเนาะ
เออ
พอแต่เขาบอกอวัยวะบนใบหน้าเขาก็รุ่นแก้มแต่มันอยู่ผู้เดียวเนาะเบิดวงเนาะ
อวัยวะ
เออก็ไก่ก็
เอาแล้ว
เอียงหัวนะเออ
มีคนเบิ่งเจ้าบ่มาหา
บ่บ่แม่นหยังดอก
เบิ่งอยู่
บ่
เบิ่งอยู่
เราน่ะล้อเลียนหมู่ดีดีเลยท่านนี่มีแนวให้หมู่ล้อเลียนอยู่ตอนนี้กำลังหา
เออ
ของข้อยบ่ต้องยากนั่งตดคือข้อยมันได้พอต้องแล่ล้อเลียน
อยู่กำลังหาอยู่ ผู้ใดสิไปกล้าเฮ็ด
หาจุดแล้วได้อยู่
บ่นั่งคุยกันจังซี่จังได๋แงกดังกันปวดรถวันนี่โอ้คนหลายๆเด้อเอา
กินข้าวแม่พากันกินข้าวแล้วบ่นี่
มี
เบยบอกได้อีก
บ่แม่น ยังไงอยู่วัดใดล่ะนี่
ยังล่ะ
แม่มันนี่คือสิไปอยู่ไกลแท้เกือบว่ามันเกือบเพิ่นเสียจนเนาะคนเลยเห็นเปิดขึ้นมาเห็นอยู่ในนี่
แม่ ไปแม่ไปเอาเกิบ
หลายอีหลีเด้
เกิบให้ยายเบิ่งแหน่ไปเลือกเอาเลย
อยู่ไสนี่อยู่โนนสังเขาวางสิล่ะ
วัด
เกือบไอ้ยาวไปเลือกเอาไอ้ยาวเอาเห็นในคลิปบ่ว่าเรากระเตยหัวไม่ยายนึงแล้วไปวัดแล้วอยากเกือบรถเสียแล้วใจเกือบขีบดาวเทียมไปแล้วถอดสายทิม
คือผูกแอว ฮะ
แล้วถอดสายทิม
แล้วเอาแต่สายไปบ่
เราจะสายใส่กางเกงแล้วขึ้นมาเกือบระว่างอยู่เพื่อน
เอ้า
อย่างก็ลากหลาย
ไผสิเอาของเราเนาะ
เนี่ยก็ยังเราอยากเขาลากเกือบเนาะ
เรียนให้เขาหัวซื่อนี่ล่ะ
ปล่อยก็อยากหัวซึ่ง
เอาแกจะมาลงมาใจสายเลยสิได้เมียบ้าน
เราเกือบเราใส่เกือบขีบไปแล้วก็ถอดสายทิม
ก็สร้าง ว่าแต่เกิบกูบ่เสียมึงไปโลดเกิบสายอยู่นำกูคือกันกับซื้อรถคือคือกันกับซื้อตั๋วรถทัวร์น่ะรถทัวร์ไปโลดตั๋วอยู่นำกูน่ะ
แกสิใส่สายเกิบได้เนาะ
อ่าพี่เงาเป็น
แต่ลิตนมึงนอกจ่องว่าซั่น
เขาบ่ได้ใส่แว่นมาเด้มื้อนี้
นางแล้วตื่นแล้ว
บ่ได้เซเว่นเห็นหุงบ่เบียร์
ฮะ
เห็นหุงบ่
อ่ะ บายบายคลิปให้หน่อยลาคลิปให้หน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็วๆพูดดีๆอันนี้บ่กล้าเว้าดอกไอทีนั่นเว้าเก่งแล้ว
เออไอ้ทีมจังเว้าอะพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ